ผมชื่อเก่งตอนนั้นผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่เลือกพักอยู่หอพักเก่าราคาถูกใกล้มหาลัยมันเป็นตึกสูง 5 ชั้น ห้องผมอยู่ชั้น 3 มีบรรยากาศวังเวง เพราะไม่ค่อยมีคนอยู่เต็มทุกห้อง บางชั้นเปิดทางเดินแค่ครึ่งเดียว บางคืนเงียบ จนผมได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง คืนหนึ่ง ผมนั่งทำงานจนดึกกำลังจะเข้านอน เวลาตี 3พอดีตอนที่ผมปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอน ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงมันดังแบบมั่นคง ไม่ใช่เสียงลมพัดหรือลมกระแทกอะไรแน่ ผมรู้สึกขนลุกใครจะมาเคาะประตูห้องตอนตี 3ผมหันไปมองนาฬิกาให้แน่ใจ ใช่เลย ตี 3เป๊ะ ผมลังเลว่าจะเปิดดีไหม แต่คิดว่าอาจเป็นเพื่อนข้างห้องมีปัญหาอะไร ผมเลยเดินไปที่ประตูแล้วถามออกไป ใครครับไม่มีเสียงตอบ ผมแนบหูฟังที่ประตูได้ยินเสียงหายใจเบาๆของใครบางคนอยู่หลังประตู มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมเริ่มกลัว ผมตัดสินใจไม่เปิดประตูถอยกลับไปที่เตียง พยายามไม่สนใจ แต่ไม่ถึง5 นาที เสียงเดิมดังขึ้นอีก ผมตัวแข็งทื่อก้มลงมองจากช่องใต้ประตู เห็นเงาเท้าสองข้างยืนอยู่ แต่เท้านั้นผิดปกติมันซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดและเล็บเท้ายาวแหลม เหมือนไม่ใช่ของคนปกติ ผมกลั้นใจอยู่เงียบ พยายามไม่ส่งเสียง และภาวนาให้มันเลิกเคาะสักพักเสียงเคาะเงียบลง ผมค่อยล้มตัวลงบนเตียง แต่ยังไม่กล้าหลับ ผ่านไปเกือบชั่วโมง ผมคิดว่าปลอดภัยแล้วกำลังจะหลับตา เสียงลูกบิดประตูหมุนเองเหมือนมีใครพยายามบิดมันจากข้างนอก ผมรีบลุกขึ้นมากอดตัวเองในเต้นแรงจนแทบระเบิดและทันใดนั่นเอง เสียงกระแทกแรงจนประตูสั่นสะเทือน ผมสะดุ้งสุดตัว นั่งตัวแข็งข้างเตียง ไม่กล้าขยับไม่กล้าส่งเสียงใดๆ เงียบ เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ผมไม่กล้าหลับทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมออกไปถามเพื่อนข้างห้องว่ามีใครมาเคาะห้องผมตอนตี 3ไหมแต่ทุกคนส่ายหน้าบอกว่าเมื่อคืนไม่มีใครเดินออกจากห้องเลย แต่ที่ทำให้ขนลุกที่สุดคือ ชั้นนี้ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากนายแต่วันนั้นผมย้ายออกจากหอนั้นทันทีและไม่เคยหันกลับไปมองมันอีกเลย